สวัสดีครับ มาเช่าทุเรียนกันครับ
ให้คนที่เข้ามาดูค่ะ
มาปอกทุเรียนกันครับ โอ้ลูกใหญ่มากครับ ลูกนี้สี่โลครึ่งนะครับ เรามาลุ้นกันครับ ปอกแล้วจะเหลือเนื้อกิโลครับ นี่คนปอกนี่เช็คก่อนครับ เช็คหน้าก่อนครับ คนปอกเช็คหน้าอยู่ครับ รอแป๊บนึงครับ คนปอกเช็คหน้าก่อนครับ สวยหรือยังครับ ถ้าสวยก็ปอกทุเรียนได้เลยครับ ตัดตูดออกก่อนนะครับ นี่ครับ มันมีเส้นอยู่ที่ตูดนะครับ รับมีดแล้วครับ ก่อนปอกรับมีดก่อนครับ
มาเฉาะเบาๆอันดับแรกนะคะ เราต้องปอกน้ำก่อน
ปอกน้ำทีละเม็ดเลยเหรอ โอ้หลับแรกครับ การปอกทุเรียนนะครับ ต้องปอกน้ำให้หมดก่อนนะครับ ปอกน้ำหมดก็กลายเป็นขนุนนะดิ กรีดอยู่ครับกรีดอยู่ครับ ใจเย็นครับ ทุกคนครับ ใจเย็นครับ เรามาลุ้นกันครับว่าจะเหลือกี่โลนะครับ ทุเรียนสี่โลครึ่งเนื้อมันสักกี่โลครับ กิโลละร้อยกิโลเก้าสิบโอ้โห ออกมาแล้วครับ เนื้อหนามากแล้วครับ เหลาดิเหลาต่อไปเหลาเหลา เหลาไม่เหลามีดูเหลาเหลาเหลามีเหลามีดู
ใช่ แล้ว หวานด้วยนะ
โอ้คุ้มคุ้ม กิโลร้อยสี่สิบ ครึ่งฮะ เนื้อกิ
ไหนอะ โลหก
โล หก
ก็ก็ถูกอยู่นะ
ก็เหลือเนื้อประมาณกิโลครึ่งฮะ บวกลบนิดหน่อยฮะ ก็ถือว่าโอเคฮะ กิโลครึ่ง เขาขายเป็นขีดขีดเท่าไหร่นะ
ขีดหกร้อยห้าสิบ
กิโลนึงเหรอ
อืม
เนื้อมันเนี่ยนะ
ใช่โลหกร้อยห้าสิบ
เนื้อมันโลหกร้อยห้าสิบโอ้โห เราได้เนื้อมากิโลครึ่งนะฮะ กิโลครึ่งก็ แปดเก้าร้อยแล้ว อุ้ยหนักครับหนัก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  โอเคฮะแค่นี้ก่อนนะทุกท่านนะ ขอบคุณที่รับชมนะเดี๋ยวไปกิน ทุเรียนกันดีกว่า ขอบ